มาพี่น้องมา สวัสดีค่ะ กินข้าวเปียกน้ำกันเด้อค่ะ กินข้าวเปียกกับมานาน้อย
แล้วก็หันมาด้านพี่เลยเป็นน้องกล้องมันเหลี่ยม อืมโอเค
อยากกินก็ไปซื้อเอาใหม่ได้เนาะโอเลี้ยงนะ
บ่
เอ้ยอ้ายไปซื้อเอาไหมเนี่ย
ให้นม ลืมซื้อมาให้เนาะ
มันบ่แซ่บนะอาหารประจำ
ก็แซ่บอยู่เว้าไปทั่ว
เป็นอะไร นะ
พอกินอยู่ มาใส่ซอส
ตามเดียวกับอยู่ตลาดเนาะสามห้าพันอยู่สองคำเบิด
โอ้ยก้มคักไรเฮ้ยเบิ่ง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 แม่เสียวให้นี่ มันคือเกะกะเถอะวะเบิ่งเอานี่ เอาลูกสิ้นเดี๋ยวบ่ได้กินดอกเอามา มาให้แม่
ไอ้แม่มองขึ้นมาไว้ดัง
บ่ได้แม่
เลย
แม่
แม่นบ่
ไม่รู้ ผมมีตึกสุดนับเข้ามาใกล้ๆลูกล่ะ กินข้าวเปียกกันเด้อป้าลุงเลย เปียกน้องมานา
เคยกินข้าวกับลุงข่อยลุงแล้วก็เว้าม่วนม่วนว่า เอฟ ซี ย่องแล้วละว่า ลุงน้อยเวลาเขาถ่ายคลิปเขามีมุมตลกนะ ป้าดูแล้วป้าก็ แบบว่าไงว่าคนเบิ่งคนมาคนเว้าตลกของท่านล่ะมันบ่ซีเรียส ส่วนเว้าส่วนคนละสไตล์กับลุงเปิ้นคนลุงเปิ้นแล้วก็ไปไปอีกแนวหนึ่ง
ข่อยบ่มีตลกตะลิกเลยข่อย มีแต่โมโหโลด
<laughs> แม่นั่นก็บ่ไหวแล้วเนาะแม่นั่นบ่ไหว คอย
ถ้าบ่ล่ะถ้า
คอยว่าลุงน้อยแล้วเป็นคนตลกคนส่วนเว้านั่นเว้านี่ในในกล้องอะนะถ้านังมุ่นว่าคอยเป็นคนบ่ตลกคอยเป็นคนโมโห
อืม
<laughs> โมโหกับบ่ไหวแล้วตลอด
ข่อยมีแต่โมโหแล้วข่อยข่อยบ่ตลก คือถ้าข่อยบ่โมโหคือข่อยก็ปกติข่อยก็บ่เว้าหยัง ข่อยสิเป็นคนแบบนี้ก็คือสิเฉยไปเลยถ้าบ่เว้าหยังก็คือบ่เว้าไปเลยแต่ถ้าแต่ถ้าข่อยโมโหคือข่อยขึ้นเลยว่าซั่นซะข่อยบ่ได้สน
อืม คือลุงเปิ้นคือคล้ายๆลุงเปิ้น
นิสัยข่อยเป็นแนวนี้
โมโหนี่พาโตตกต่ำ
สิบ่มีมุกตลกตลกหรอกข่อยนะอืม
เออ แซ่บบ่ลูก โอ้ยมันเป็นเคียไอ้หยังอ่ะมันหยิบบ่ได้บอกยังไงหยิบไปลูกได้เพียง นั่นน่ะ
เอาเนี่ย
โมโหนี่พาโตตกตังว่ะตกไก่มันตายตกกระลาตังซื่อๆกว่า
ตกต่ำตกต่ำ
คนว่าตกตังค์ว่าตกตกตกตังค์
<laughs> เอาตกต่ำมันบ่ม่วนได้ตกตัง้
โอ
เล่นมุกเล่นมุกกันนะ
เล่นมุกกันเนาะ
โมโหนี่พาโตตกตังตกไก่มันตายตกกระลาตังซื่อๆเอาสมกันเลยดอก
<laughs> กินข้าวกับลุงน้อย เมนูย่าง กินไป พูดตลกคุยกันสนุกสนานครับ
แซ่บบ่รู้ล่ะกิน มาเอาออกถั่วงอกไหม มากินถั่วงอก
เบ็ดก็สิหมดโอ้ตายอยู่ซื่อก็สิหมดลืมเบิ่งพี่น้อง เบ็ดจนแดด
พ่อเขาจังไหนเงินเด้อขายกับพี่ร่มจังสิ
โอ้ยตั้งโตน้องสาวเจ้ามันดูดมานำทาง
อืมบอกไป
<laughs> ก็กระดูดคำเดียวนึงมันคือเหมือนแล้ว
เนาะ
เออ
โอ้ยซื้อมาจากตลาดเมื่อนั้นคือกัน
อืม
เจ้าหาพันดูดสองคำเบิ่นแหละจั่ว
อืม
เพิ่นก็รวยแล้วเนาะแบบนี้เนาะดูดสองคำหมดเนี่ยนะ
ขายน้ำก้อนตรงละเท่าพัน
อืม มันเฮี้ยนใกล้กันพี่น้อง เปิดประตูเฮี้ยนแต่ละหลังก็นึกว่าเขาเฮี้ยนเน่า
กูหันหน้าใส่ค่ะ
เออมันหันหน้าใส่กัน
สดบ่น้ำอ่ะ สดน้ำมาลูก จุดจุดจุด
โอ้ย
ซื้อทงหนึ่งแล้วแบ่งกันคนละครึ่งกับมาหน้าเพราะว่าซื้อคันสิซื้อคนละทงมันหลายโพด อืมกินบ่เบิดจักเถื่อซื้อนั่นแหละค่ะ
เอาเปลี่ยนนะ
อืม เขาเปรียบกันหลายๆนะ
หลายบอก เฮ้ย สมทำที่พันแล้ว
เออ
น้ำบ่ได้ขึ้นมาบ่ ไว้หน่อย
หนูไม่รู้
นั่งดีๆทำไมนั่งสั้นขาแบบนั้นน่ะ อืมผู้ใดจามป้าดเป็นตะมีแห้ง จามเป็นตะมีแห้งเด้อ
ว่าเนี่ยอืม ดีใจถูกเลขเราเป็นน้องข่อยถูกเลข ครั้งแรกในชีวิตของข่อยถูกลอตเตอรี่แปดใบ
ตัวอะไร
แห้ง
อ่า
มือนี้
เอาหมู่บ้านมาถือแปดไปเลยเลย
โอ้เก่งหลาย
เออถือหกหนึ่ง
ดีใจน้ำข่อยเด้อพี่น้องข่อยได้หกหนึ่งแปดใบ
อืม
ลอตเตอรี่พัด ข่อยบ่เคยถูกในลอตเตอรี่พัดเนาะข่อยย่านเขาบ่โอนเงินนะข่อยอืมเขาจะโอนเงินนะข่อยบอก
เออแบบว่าเฮาบ่อยากเออ
ยี่สิบนาทีโอนมาให้ข่อยหมื่นหกเมื่อวาน
อืม
ข่อยดีใจแฮง
ที่แรกเฮาก็ย้านว่าเฮาเจอแต่มิจฉาชีพแล้วเฮาก็ย้านเนาะ
อืมข่อยซื้อในแอปจ้ะค่ะ
อันนี้แอปเป็นของแท้เลย ของอ่าคุณนั่นน่ะคุณน็อตน่ะ
โอ้ย
อืม
เทวดาเนาะอืมมีเงินเห็นมานาไว้กินข้าวกินน้ำ
มีเงินไปกินข้าวพอดีอยู่แล้ว แน่แน่แน่อย่าเสือละเพอ มันไม่สวย ดึงสติขึ้นมา ลุงหน่อยจะอย่าเลือกมันนั่นของแม่เจ้าเด้อ กลับมานี่เป็นฟืนเป็นไฟเด้อ
มีอยู่แปดใบสุดท้ายนะคนซื้อ
หมอเจ้า <laughs> เจอเรื่องหมอเจ้าเด้อของแม่เจ้าเด้อ
หนึ่งหก เขาก็เลยเอาหมดเลยเป็นเลขชุด
ยังบ่ทันตั้งตัวเองนะมือแรงไปตั้ง
บ่อันหมอเล่าแม่มันแห้งครับ
เบิ่ง เบิ่งอยู่
โอ้เด้อ
ตอนแรกว่าสิซื้อสักสองใบหนึ่งหกนะมันผัดบ่มีเลขสองใบมันเป็นเลขสุดเลยแปดใบนะ
เออ
เอาลงวะกูมีเงินอยู่พันกว่าบาทกูโอนจ่ายเลย
แปดใบมันเป็นเงินเท่าไหร่มอน
แปดร้อยสี่สิบบาท
อ๋อเจ้านั่นก็ชื่อว่าใจเด็ดเนาะสู้ไว้ก็ยอมรับเลยถ้าใบเดียวขอกัดอืม
ขาดไม่ได้
อืมตอนแรกครับหาแค่สองใบหนึ่งค่อยหาน่ะหนึ่งหกมันบ่มี
เออ
มันจะแปดใบเลยก็เลยเอาเลย
หกหนึ่งหกหนึ่งมันออกเมื่อวานเนี่ย บ่แม่นหนึ่งหก
เออนั่นแหละหกหนึ่งอ่ะ
โอ้มันเลยเห็นหกหนึ่งเจ้าก็เลยเอาเด้ที่แรกว่าจะซื้อหนึ่งหกบ่
บอสิซื้อหกหนึ่งแหละสิซื้อเลขเลขหน้าน่ะสามหกหนึ่งคอยพิมพ์เอาเลขหน้าสามหกหนึ่งอ่ะสะเพราะเถื่อคอยถือเลขหน้า
อ๋อ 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 โอ้เมื่อกี้เพิ่นเว้าผิดเพิ่นว่าข้อยหาเลขหนึ่งหกเออ
เพราะว่าวันหนึ่งหกมันบอกอ๋อ
ข้อยเลยงงข้อยนึกว่าแม่นนั่น
ลืมพี่น้องขอโทษ
ที่ซื้อเลขหนึ่งหกเราไปพอหกหนึ่งเลยเอาอ่ะนะ
ประมาณ
พอตั้งใจซื้อหกหนึ่ง
หกหนึ่งเลยตั้งใจ
เออ
ซื้อไม่ได้ตั้งใจซื้อเลขหกหนึ่งตั้งใจซื้อสามหกหนึ่งเลขสามโตนั่นเลขหนา
ขาดจะได้อีกมากคือเจ้า
อืม
ได้หกได้หกหนึ่งแปดใบ หกศูนย์หาใบ แล้วก็ได้อีกอย่างอีกว่าเขาซื้อสิบเก้าใบทั้งหมดอ่ะ
อ๋อเป็นสองพันกว่าบาท
อืม
เจ้าถือว่าเจ้ากล้าเนาะของเสียเนาะ แน่นอน ข้อยเคยซื้อสูงสุดห้าร้อยของการนั่นข้างเราลอตเตอรี่พัดข้อยเนาะ
ดื้อไหนนะ
เอามันเป็นอะไรตะลีพัดต่างกันเป็น
มันก็เลขหวยไทยเฮานี่แหละแต่ว่านักธุรกิจเขาไปรับมาขายต่อในเว็บไซต์ได้ลุง
โอ้ขายในแอปได้ยัง
ขายในแอปกินเปอร์เซ็นต์ของรัฐนั่นแหละ
นี่
แต่ว่าคันถือนี่คือเขาจ่ายเองเนี่ยวันนี้เขาเป็นนายทุนเอง
เอาใจห้องหัวตรง
โอ้กะจังว่าที่แรกเขาก็บ่เคยนี่แหละ บัดนี้บัดเห็นมาแล้วคือของแท้เด้อพี่น้อง นกพัดเนี่ยของแท้ บ่ได้ว่าโปรโมทให้เพิ่นดอกอันนี้เขาบอกว่าข้อยใช้งานจริงมันดีจริง เฟซบุ๊ก เราคนติดตามสองล้านห้าเพจแท้นะ
ไป
เออแต่ว่ามีใช้ชีพอันซุ่มพันสองพันเนี่ยก็ พี่น้องก็เบิ่งเอา อืม
โอ้ย
ของแท้เพิ่นน่ะสองล้านห้าแสน
เฮ้ย มันคือบ่มีน้ำในท่านผู้ชมมัน
โอ้ยคอยเย็นแต่น้ำก้อนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ไม่ไหวเลยก็ไปลงทุนซื้อ
น้อย
เขาจังว่ารวยยังว่า
ยังว่าต้องหาพันจะกินแต่น้ำก้อนก็ยังบอก
เอากินลูกเอากินอืม หิว
เฟซบุ๊กแท้นะคนที่ตามสองล้านห้านกพัดนะ
ป้ากุ้ย ลุงลุง ใครรู้ทำแบบแม่เดียวนะเขาอันนั้นเดินไล่แม่เลย
เออ อันนี้แม่ของแท้ได้คอยสมัครเนี่ยสมัครอยู่ทางใด เฟซเฟซจริงบ่แม่นเพจปลอม แอปไหมล่ะเขาเอิ้นแอปเนาะ แอปนกพัด ถ้าเพจ เฟซบุ๊ก นะคนติดตามสองล้านห้าจังว่า
ถ้าถึงสามโตหนาแห้งได้หลายนะคะ
เออ
ใบละสี่พัน
อ่า การซื้อหวยมันก็ขึ้นนำดวงคนเด้อ
แมน
บางคนนี่ซื้อตลอดชีวิตบ่ถือก็ยังมีเลยเนาะลุงเนาะ
แมนแมน
บางคนนี่บ่เคยซื้อดอกโอ้ยไปเติมน้ำมัน มีป้าหนึ่งยางมาเอาไปได้ละเอาซอยแหน่มันหมด ก็ซื้อไปบ่ได้คิดสิถือดอกออกมารางวัลที่หนึ่งซ้ำ
ฮอด ฮอดมือมันสิได้เด้
เอาคุณเจ้าเสื้อบ่
เออ อืม
คอยซื้อน้ำแม่น้อยเมื่อวานเนี่ย เก้าหก
เออ
กับสองหา สามโมงสิบหานะ เอาให้คอยแน่เก้าหกกับอันสองหา
เออ
เออเออกูจดเลขกูก่อนหรอวะเราก็จดเลขเราเราจดนะคอย อ่าอีพี่บ้าถึกเลขเขาวะตาน้อย
เออ
มึงซื้อสองตัวก็ถือติมน ถือเลขสองตัวอีกได้พี่น้องเก้าหกค่ะ สิบพันกีบอืม
เขาอะไรก็ได้
เก้าบาท
พันหนึ่งก็ได้ปะ
พันห้าเก้าร้อย
อีกเล่าเลยไหน
แมน
เก้าสิบพัน
แมนแล้วพันหนึ่งเก้าสิบพัน
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย โอเค เอาลูกข่อยบ๊ายบายแล้ว
นี่ค่ะ